เคยรู้สึกไหมครับว่ามันเหนื่อยจังเลยที่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกว่าเราดีพอ หรือต้องคอยวิ่งตามหาแสงจากคนอื่นตลอดเวลา
เป็นความรู้สึกที่หลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ
ใช่ครับ แล้วการพยายามไปไขว่คว้าการยอมรับจากข้างนอกเนี่ย บ่อยครั้งมันกลับทำให้เราแบบ ว่างเปล่า หมดแรงไปง่าย ๆ เลย
ค่ะ แต่ว่ามันมีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ มาจากจักรพรรดิโรมันเลย มาร์กุส เอาเรลิอุส ที่ท่านบันทึกไว้ในMeditations
อ๋อ ที่เป็นเหมือนบันทึกส่วนตัวของท่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขียนถึงตัวเองเป็นหลักเลย ท่านก็เสนอว่าแทนที่เราจะไปเรียกร้องคุณค่าจากคนอยู่เนี่ย เราสร้างมันขึ้นมาจากข้างในตัวเราเองได้
โห น่าสนใจมากครับ สร้างจากข้างใน งั้นวันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับ ว่าหลักคิดจากปรัชญาสโตอิก แล้วก็สิ่งที่มาร์กุส ออเรลิอุสค้นพบเนี่ย เราจะเอามาปรับใช้ยังไงได้บ้าง ให้เราสงบขึ้น แล้วก็มีคุณค่าจริง ๆ จากข้างใน
ได้เลยค่ะ คือจุดเริ่มต้นสำคัญมาก ๆ ของสโตอิกเลยนะคะ คือการฝึกแยกแยะ
แยกแยะอะไรครับ
แยกสิ่งที่เราควบคุมได้ ออกจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เราคุมได้จริง ๆ ก็คือความคิดเราเอง การตัดสินใจ การตีความการกระทำของเรา
อ๋อครับครับ
ส่วนที่คุมไม่ได้เลยก็พวกความคิดเห็นคนอื่น ชื่อเสียงคำชม หรือแม้แต่สุขภาพ เรื่องภายนอกต่างๆ
ซึ่งมาร์กุส ออเรลิอุสนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยนะครับ ท่านเจอทั้งสงคราม โรคระบาด การเมืองวุ่นวาย
ใช่ค่ะ หนักมาก
แต่ท่านก็ใช้หลักนี้แหละ เขียน Meditations เตือนสติตัวเองตลอด ให้กลับมาโฟกัสสิ่งที่คุมได้ คือการกระทำกับคุณธรรมในใจ ท่ามกลางเรื่องวุ่นๆข้างนอก ไม่ได้เขียนให้ใครอ่านเลยจริง
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะการพยายามจะไปบังคับให้คนอื่นมายอมรับเราเนี่ย มันเหมือนพยายามสั่งลมให้หยุดพัด สั่งน้ำไม่ให้ระเหย
ๆ มันเป็นไปไม่ได้ ควบคุมไม่ได้
ค่ะ มันไม่แน่นอน แล้วก็อยู่นอกอำนาจเราเลย การไปทุ่มเทแรงกับตรงนั้นมันก็เปล่าประโยชน์ไม่ยั่งยืน สโตอิกเขาถึงเน้นให้เราเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าอปเทยะ คือความสงบข้างในที่ไม่หวั่นไหวไปกับเรื่องนอกตัว
เข้าใจเลยครับ กุญแจสำคัญก็คือการเปลี่ยนจุดโฟกัส กลับมาที่โลกข้างในของเราแทน
ใช่ค่ะ
เพราะตรงนี้เรามีอำนาจควบคุมจริง ๆ ความคิดเรา การเลือกตอบสนอง การยึดหลักการในใจเราเอง อันนี้แหละที่จะทำให้เราเป็นอิสระแล้วก็มั่นคงจริง
แล้วพอพูดถึงคุณค่าที่แท้จริงในมุมของสโตอิกนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเปลือกนอกเลย ไม่ใช่ตำแหน่งชื่อเสียงเงินทอง พวกนั้นเป็นแค่สิ่งกลางๆ
ๆ สิ่งกลางๆ
ค่ะ คือมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่า แต่แก่นแท้มันคือคุณธรรมภายใน หรือ Inner Virtue ต่างหาก
คุณธรรมภายในอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม ความรับผิดชอบ ความอดทน ความเมตตา แล้วก็การใช้เหตุผลนำทางชีวิตค่ะ
อ๋อ ครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของแนวคิดที่ว่า สร้างคุณค่าเงียบ ๆ ใช่ไหมครับ
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ
คือลงมือทำบ่มเพาะคุณธรรมเหล่านี้ ให้มันอยู่ในตัวเราจริง ๆ ผ่านการกระทำซ้ำ
ใช่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ
ๆ โดยไม่ต้องไปป่าวประกาศ ไม่ต้องสนใจว่าใครจะเห็นหรือไม่ เหมือนเราสร้างฐานรากตึกให้แข็งแรง โฟกัสที่โครงสร้างข้างใน ไม่ใช่สีสวย ๆ ข้างนอก
เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะเอาไปปรับใช้จริง ๆ ล่ะคะ จะเริ่มยังไงดี มีสัก 4 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่พอจะแนะนำได้ค่ะ ขั้นแรกเลยคือ ฝึกรู้ทันใจหรือ self awareness
รู้ทันใจ
ค่ะ คือคอยสังเกตตัวเองบ่อยๆ ว่า เอ๊ะ ตอนไหนนะที่ใจเราเริ่มโหยหาการยอมรับจากข้างนอก เช่น โพสต์ Facebook ไปก็อยากเช็คยอดไลค์จัง หรือรู้สึกน้อยใจเวลามีคนไม่เห็นด้วยกับเรา
อ่าฮะ เป็นบ่อยครับ
พอรู้ทันปุ๊บ ก็ค่อยๆ ดึงสติตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่เราคุมได้ คือการกระทำของเราตอนนี้
โอเคครับ รู้ทันแล้วดึงกลับมา ขั้นที่2แล้วครับ
ขั้นที่ 2 พอรู้ทันแล้วก็คือตั้งธงในใจค่ะ หรือ define your principles
ตั้งธงในใจ
ค่ะ ลองกำหนดเลยว่า คุณธรรมหรือหลักการอะไรที่สำคัญกับเราจริง ๆ ที่เราอยากจะยึดถือไว้ อาจจะเลือกสัก 1-3 อย่างก่อนก็ได้ เช่น ความซื่อสัตย์ การตรงต่อเวลา ความรับผิดชอบ หรือวินัยในตนเอง
เลือกที่เราให้ค่าจริง
ใช่ค่ะ เลือกแล้วก็จำไว้ให้แม่น เหมือนเป็นเข็มทิศส่วนตัวของเรา
ๆ ครับ ผมมีเข็มทิศแล้วขั้น 3ทำยังไงต่อครับ
ขั้น 3 สำคัญมากคือ ลงมือทำสม่ำเสมอ consistent action ค่ะ มุ่งมั่นทำตามธงที่เราตั้งไว้นั่นแหละ
เน้นที่การกระทำ
เน้นที่การกระทำเลยค่ะ ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่จะมาจากคนอื่น เช่นเราตั้งใจทำงานชิ้นนี้ให้ดีที่สุด ให้ละเอียดที่สุด เพราะเราเลือกที่จะรับผิดชอบ ซึ่งเป็นธงของเรา ไม่ใช่ทำเพราะหวังว่าหัวหน้าจะชม หรือเพื่อนจะทึ่ง
อ๋อ คือทำเพราะเราเลือกที่จะทำตามหลักการของเราเอง
ถูกต้องค่ะ การกระทำที่มันสอดคล้องกับหลักการข้างในเราเนี่ยแหละ คือเป้าหมายจริง
เข้าใจครับ แล้วขั้นสุดท้ายล่ะครับ
ๆ ขั้นสุดท้ายคือพลิกมุมมองค่ะ reframe external feedback เวลาเราเจอคำวิจารณ์หรือรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนอื่นไม่เห็นค่าเราเลย
ครับ อันนี้เจ็บปวดอยู่เหมือนกัน <laughs> ยิ้มใหญ่
แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ หรือหาทางไปเถียงไปตอบโต้นะคะ ลองใช้คำถามนี้ถามตัวเองก่อน เราได้ทำตามธงในใจของเราดีแล้วหรือยัง
ๆ อ๋อ กลับมาเช็คที่หลักการเรา
ใช่ค่ะ ถ้าคำตอบคือใช่ เราทำเต็มที่ตามหลักของเราแล้ว นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วค่ะ ส่วนคำวิจารณ์นั้นก็มองซะว่าเป็นข้อมูลสะท้อนกลับเฉย
เอามาพัฒนาต่อได้
ๆ เอามาดูว่าเราจะพัฒนาการกระทำตามหลักการของเราให้ดีขึ้นได้ยังไง ไม่ใช่เอาคำพูดคนอื่นมาตัดสินคุณค่าทั้งหมดของเรา
ชัดเจนเลยครับ ฟังดูทำได้จริงนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เมื่อเรามุ่งมั่นกับการสร้างแก่นข้างในหรือคุณธรรมของเราให้มันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะ
ครับ
บ่อยครั้งเลยค่ะที่การยอมรับโอกาสหรือสิ่งดีๆ จากข้างนอกน่ะ มันจะค่อยๆตามมาเอง
เอาเหรอครับ
ค่ะ เหมือนเป็นผลพลอยได้ เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาเอง มันจะมั่นคงกว่ายั่งยืนกว่าการที่เราวิ่งไล่ตามหรือไปเรียกร้องจากข้างนอกเยอะเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ งั้นสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ 1. เลิกเสียเวลากับการเรียกร้องคุณค่าจากคนอื่น เพราะมันไม่ยั่งยืน
ใช่ค่ะ
2. หันมาโฟกัสที่การสร้างคุณค่าจากข้างในตัวเราแทน
ค่ะ สร้างเองเลย
3. คุณธรรมภายในนี่แหละคือแก่นแท้ ไม่ใช่หน้าตา ตำแหน่งหรือชื่อเสียง
อันนั้นเปลือกนอกค่ะ
4. การสร้างคุณธรรมต้องลงมือทำสม่ำเสมอให้เป็นนิสัยจริงๆ
ลงมือทำซ้ำ
และ 5. เมื่อแก่นข้างในเราแข็งแกร่งพอแล้ว การยอมรับดีๆ มักจะตามมาเอง
ๆ เป็นผลตามธรรมชาติค่ะ
ครบถ้วนเลยครับวันนี้
ค่ะ ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองกันดูนะคะ ว่าธงในใจหรือหลักการสำคัญส่วนตัวที่เราอยากยึดถือจริงๆอ่ะคืออะไร
หาเข็มทิศของตัวเองให้เจอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มลงมือสร้างมันขึ้นมาอย่างเงียบๆในทุกๆวัน ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นก็ตามนะคะ การเดินทางนี้แหละค่ะ อาจจะเป็นการเดินทางที่สำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ความรู้สึกมั่นคงจากข้างใน แล้วก็ความหมายที่แท้จริงในชีวิตของเราก็ได้ค่ะ